ผู้ที่มีอาการปวดตึงต้นคอบ่อยเป็นๆหายๆ อาจเกิดจากการตึงตัวของกล้ามเนื้อ ร่วมกับอาการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อบริเวณคอ ในคลิปนี้เรามีท่าบริหารคอเพื่อลดอาการปวดมาแนะนำค่ะ เริ่มด้วยท่ายืดกล้ามเนื้อด้านข้างลำคอ โดยเอียงคอไปด้านข้าง ใช้มือช่วยดึงยืดจนรู้สึกตึงบริเวณบ่าไหล่คอด้านตรงข้าม ยืดค้างไว้ 10 วินาที ทำซ้ำ 5 ครั้ง หลังจากนั้นสลับยืดกล้ามเนื้อคออีกข้าง ท่ายืดกล้ามเนื้อคอทางด้านหน้า โดยใช้นิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้างดันคาง พร้อมกับเงยหน้าขึ้นจนรู้สึกตึงบริเวณคอด้านหน้า ค้างไว้ 10 วินาที ทำซ้ำ 5 ครั้ง ท่ายืดกล้ามเนื้อคอทางด้านหลัง โดยใช้มือสองข้างประสานที่ท้ายทอย ก้มคอลงใช้มือช่วยกดจนตึงคอทางด้านหลัง ค้างไว้ 10 วินาที ทำซ้ำ 5 ครั้ง ท่าออกกำลังกล้ามเนื้อคอ โดยศีรษะและคอตรงใช้ฝ่ามือดันด้านข้างของศีรษะ คอเกร็งต้านแรงมือพอประมาณ ค้างไว้ 10 วินาที ทำซ้ำทั้งหมด 5 ครั้ง หลังจากนั้นสลับข้าง ทำท่าบริหารเช่นเดิม ออกกำลังกล้ามเนื้อคอด้านหน้า โดยใช้มือดันที่หน้าผาก เกร็งคอต้านกำลังมือพอประมาณ ค้างไว้ 10 วินาที ทำซ้ำ 5 ครั้ง ออกกำลังกล้ามเนื้อคอด้านหลัง โดยใช้มือทั้งสองข้างประสานที่ท้ายทอย ออกแรงเกร็งคอต้านแรงมือพอประมาณ ค้างไว้ 10 วินาที ทำซ้ำ 5 ครั้ง ท่าหดคอ โดยหดคอเก็บคางในขณะที่หน้าตรงไม่ก้มหรือเงย ทำค้าง 5 วินาที ทำซ้ำทั้งหมด 10 ครั้ง